การเจริญกรรมฐานเนี่ย เป็นการแก้ปัญหาชีวิตหลายเรื่องหลายอย่าง ทำให้เรามีวินัยในตัวเพราะว่าไอ้สติสัมปชัญญะนี่ กรรมฐานเน้นอยู่ 3-4 ข้อ ข้อหนึ่งเน้นยืนหนอ5 ครั้ง ต้องพยายามทำช้าๆยืนหนอ5 ครั้งเนี่ย เป็นบทบาทที่จะต้องแก้ปัญหาและก็รู้กฎแห่งกรรม ยืนหนอ5 ครั้งคือกรรมฐานตจจปัญญากรรมฐานกรรมฐานมี5เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา เน้นตรงนี้2เน้นการเดินจงกรมให้ได้จังหวะ3เน้นพองหนอยุบหนอ ให้หายใจยาวๆ หายใจยาวๆไว้ มันมีประโยชน์ ถ้าเราไม่เคยนะ มันอึดอัดมาก ทำให้เบื่อ หายใจ ทำตามธรรมดาเนี่ย มันทำให้เบื่อหน่าย มันไม่พองไม่ยุบ มันไม่มองเห็น ทำยาก แต่แล้วเราพยายามค่อยๆทำ พอได้ซะได้มันคล่องไปหมดเลย หายใจเข้าหายใจออกคล่องแล้วก็ ทำให้ใจเย็นลงไปทันที ตรงนี้อย่าง สามเนี่ยสี่ อายนะธาตุอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องกำหนด ให้พร้อม จิตมันจะเกิดตรงไหนให้กำหนด ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสัมผัส ตรงนี้สำคัญมาก จิตเกิดจะได้รู้คิดหนอโกรธหนอ เสียใจหนอไม่สบายใจหนอนี่ลิ้นปี่ เนี่ยที่เป็นข้อหัวใหญ่ใจความของกรรมฐาน ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอันนี้ ไม่ใช่เรื่องเลวไหลเอาตรงนี้ แล้วข้อต่อไปนั่นคือเวทนา มันปวด เวลาพองหนอยุบหนอพอจะคล่องแคล่วดีเอามาปวดสักอย่าง ปวดเนี่ยทำให้จิตฟุ้งซ่าน พอปวดแล้วก็ทำให้จิตแตกกระจายไปคิดอะไรต่ออะไร ตลอดรายการเลย เราก็ต้องกำหนดปวดหนอปวดหนอ ปวดหนอเมื่อยหนอ จนน้ำตาร่วง แล้วก็จิตนี่มันก็ ศึกษาเข้าใจแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตก็ไม่แผ่ว่าพะวง จิตก็ต้องกลับมาที่เดิม แล้วก็ปวดนั้นมันก็หายหรือไม่หาย จิตก็ไม่ไปพะวง เมื่อจิตไม่ไปสนใจแล้วมันก็ไม่ปวดนะ ในตรงนี้เรื่องสำคัญอันนี้ ต้องเข้าใจอันนี้ด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ย ก็จะยุ่งมันสับสนไปหมด มันมีอะไรมันสับสนไป ดังนั้นการเดินจงกรมเนี่ยสำคัญมากกว่านั่ง บางทีโยมกลับไปบ้านเลิกเดินจงกรม มานั่งเฉยๆมันง่ายดี แต่การเดินมีประโยชน์มากมาย มันทำให้อดทนต่อการเดินทางไกล อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร แล้วก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ โรคกายโรคใจหายได้ ประการที่สี่นั่นก็ อาหารก็ย่อยได้ง่ายไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ประการที่ห้า ทำให้สมาธิที่เราได้จากการเดินจงกรมเนี่ยมันจะตั้งอยู่ได้นานกว่านั่ง เดิน แต่เราหัดใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเดินเนี่ยมันมีสมาธิอะไร จิตก็ออกไปโน่นเวียงไปนี่ ไปโน่นไปนี่ตลอดกาล เราก็ไม่รู้ แต่แล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อย พอจิตเข้าที่แล้วมันจะรู้เลย อะไรเป็นอะไร เนี่ยมันต้อง ง่ายไปหายาก มันต้องยากมาก พอเราทำให้ที่ยากๆได้แล้ว ก็เรื่องอื่นก็เล็กไป ยืนหนอ5 ครั้งพอได้แล้วสติดี มันก็คุ้นเคยกับความดีพอเห็นคนอื่นเข้าก็ศีรษะลงปลายเท้าปลายเท้าศีรษะ ก็ได้รู้นิสัยเป็นอย่างไร กว่าจะรู้ตรงนี้มันต้องหมดไอ้พวกเวทนา มันต้อง คลายจากอารมณ์ร้ายเป็นอารมณ์ดี ในเมื่ออารมณ์ดีแล้วมีปัญญา ถึงจะรู้จริงขึ้นมา ไม่งั้นไอ้น้ำ ในหัวใจมันขุ่นนี่ มันเน่าจะไปรู้อะไร เราก็จับน้ำตรงนี้ให้ใสสะอาด จะรู้จริงขึ้นมา ไอ้ความรู้จริงอะคือหมายความว่าน้ำมันใส คืออารมณ์ดีพออารมณ์ดีเรามีความคิดแปลกๆออกมา ที่ไม่เคยคิดได้แต่ก่อนมา มันจะคิดออกมาได้เลย ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลจะประการใด แต่ต้องประสบกับตัวเองนะโยมนะ เดี๋ยวเราจะมัวแต่ท้อถอยว่าไอ้เวทนา มันอย่างโน้นมันอย่างนี้ ท้อถอยอย่าไปท้อถอย ต้องสู้ ต้องสู้ เพราะเวทนาเนี่ย มันมีสามอย่างสุขกับทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็เป็น อุเบกขาเวทนา เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็จิตมันก็ออกไป จิตออกไปเลย คือไม่สุขไม่ทุกข์จิตก็ต้องออกไปไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เป็นอุเบกขาวางเฉยจิตก็เที่ยวไป ต้องกำหนดรู้หนอรู้หนอ รู้หนอ แล้วจิตถึงจะกลับมา ถึงจะรู้ว่าจิตเนี่ยมันมีอย่างไร ถ้าเราทำเนี่ยมันไวเลยยิ่งกะลิง หลับตาพองหนอยุบหนอกำหนดพองหนอยุบหนอไอ้จิตก็ไปคิดนั้นตั้งนานเนี่ย จิตไปคิดอะไรต่ออะไรอิเลเพลาผ้าไปมากมายนะ ถ้าเราทำจิตอยู่ที่ได้ มันต้องคุ้นเคยนานๆใช้เวลานานมากเหมือนไปจับไก่ป่ามากว่าจะขังเนี่ยมันก็เลาะสุ่ม เลาะตลอดเลยการจนกว่าจะเชื่องลง ฉันใดก็ฉันนั้น เราต้องทำนานๆต้องทำเรื่อยๆไปอยู่บ้านก็ทำ แล้วก็พยายามจิตให้คุ้นเคยกับ ไอ้พวกกิเลสต่างๆที่มันเข้ามาหาเรา ความโลภความโกรธความหลงนี่ เราทำจนเคยชิน จิตอยู่ที่เมื่อไหร่ ถึงจะรู้ได้ ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าจิตไม่อยู่ที่แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร จิตมันเคลื่อนไปเนี่ยแค่พองหนอยุบหนอ จิตไปคิดอะไรแล้วไปคิดหลายเรื่อง แล้วก็เดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ต้องหลายเรื่องเห็นไหม ยังแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจิตมันออกตรงไหน จิตออกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ทราบว่าจิตออกไปเมื่อไหร่ เราต้องกำหนดว่ารู้หนอ รู้หนอให้คุ้นเคยพอรู้แล้วปั๊บ หนาเข้าจิตมันจะออกขยับขับเรารู้เลยเอานี่จะไปแล้วเหรอเนี่ย จะออกทางหลังบ้านหรือหนึ่งหน้าบ้าน ถ้าเราเพลินๆไปเนี่ยจิตจะออกหนีไปเลย โดยไม่รู้เลยพองหนอยุบหนอตะพึด กระทั่งจิตไปคิดเรื่องอะไรแต่อะไรเรื่องอดีต ตั้งแต่เมื่ออดีต เมื่อปีก่อนหลายปีมาแล้ว แล้วปากก็เพลินเลยพองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอแต่อีกจิตดวงหนึ่งมันไปคิด เราจะรู้ได้ว่าจิตมันมีหลายดวง จิตไม่ใช่ดวงเดียวนะ ถ้าโยมทำสังเกตดูพองหนอยุบหนอจิตอีกดวงหนึ่งไปคิด ออกไปคิดเรื่อง บ้าบ้าบอๆถ้าจิตเป็นกุศลจะคิดถึงเรื่องดีที่เราทำไว้ มาการก่อน ถ้าจิตเราเสียนะ มันจะคิดได้เรื่องบ้าบ้าบอๆที่ไปทะเลาะกับเขา ที่ไปด่ากับเขา ถ้าจิตเราเสียถ้าจิตไม่เสียจิตดีมีปัญญาแล้วจะไม่คิดเรื่องเสียจะคิดแต่เรื่องดีเลย ได้กับตัวเองทุกคน ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แล้วพองหนอยุบหนอถ้าได้จังหวะเมื่อไรนะ ได้กำหนดเมื่อไรนั่นแหละถึงจะรู้จริง ตอนนี้มันยังเคลื่อนคลาด พองหนอ บางทีพองยังไม่ทันหนอยุบแหละพอยุบยังไม่ทันจะหนอพองออกไปแยก นี่มาตรงนี้สำคัญ สำคัญมาก ต้องหายใจให้ยาวสุด หายใจให้ยาว พองหนอ พองแล้วหนอยาวๆ ถ้าพองสุดแล้วหนอไม่ลง ต้องยุบใหม่ พอยุบมาแล้วยุบมายาวๆอ้าวพองไปอย่างหนอไม่ลงอย่าง ตรงหนอไม่ลง เราต้องหายใจยาวออกไป หายยาวไปอีกพอหายใจยาวจนคุ้นเคยกับลมหายใจแล้วจะสังเกตตัวเองได้อารมณ์จะเย็นทันที เคยโมโหคน ไม่โมโหแล้ว ไม่โมโห อารมณ์เย็นขึ้น กว่าเก่า ถึงใจร้อนมากก็หายไป ไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อนมา ออกมานี้ชัดเจนเนี่ย บางคนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องคือมาถึงว่าเอาเดินจงกรมเนี่ยกันนะ แต่เราก็ต้อง รู้ด้วยให้ใจยาวๆเข้าไว้ตั้งสติ แล้วทำให้คุ้นเคยกับไอเหตุการณ์ของการนั่งกรรมฐาน รับรองได้เลยว่า เราจะคิดหนอขึ้นมาเนี่ย ถ้า สำรวมจิตได้ เปอร์เซ็นต์มันจะสูงสัก80 ไป 90คิดออกมาจดไว้เลย คิดไม่เหมือนใคร คิดแก้ปัญหา คิดแบบ แยกแยะออกมาเลยอะไรดีอะไรมันชั่วมันจะบอกเอง ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ชั่ว ตัดออกไปเลย แล้วเอาแต่ของดี เพราะในตัวเราเนี่ยมีทั้งดีทั้งไม่ดี มีทั้งดีทั้งไม่ดี คิดแยกแยะคิดออกมาเป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่วเป็นกุศลกับอกุศลเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่สี่ ออกมาอย่างนี้ มันจะออกมาให้เราทราบได้เองคือคิดหนอ ไม่ใช่เรื่องเลวไหลแต่ก็จะทำได้เนี่ยต้องใช้เวลา ไม่จะทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บอะไรแล้ว ยากมาก ไม่ใช่เรียนหนังสือเรียนหนังสือง่ายกว่าแต่ปฏิบัตินี่ยากมากนะ ต้องอดทนหน่อยอย่าท้อถอย อย่าท้อถอยไม่ได้ เราทำไปเรื่อยๆนะเข้ามันจะเคยชินจะดีขึ้นตามลำดับ แต่บางทีเราทำไปแล้ว เลิกมาสักนานแล้วลงไปทำ รู้สึกชักงงแหละ ชักเมื่อยปวดหนักเข้าไป เพราะไม่ได้ทำนาน เพราะฉะนั้นต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลายมากบ้างน้อยบ้างก็ยังดีก็ไม่ทำเลย ต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลาย มันอย่างแม่วนิดาวันนี้ ที่จะออกรายการเนี่ยมาตั้งพูดต้องเมีย ไปเยี่ยมลูกที่กรุงเทพ เขาบอกว่าไงรู้ไหม จังหวัดแพร่น้ำท่วม บ้านเขาไม่ท่วมใช่ไหม ไม่ใช่อยู่บนดอน นี่ ก็บ้านติดกันไม่ท่วมบ้านเขาไม่ท่วมน่ะ ก็นั่งสมาธินั่งสวดพาหุมกาเห็นไหม โรคร้ายหายได้หลายโรคเอามาพลิกพวกอะไรก็แล้วจะเดินไม่ได้ก็เดินได้ วันนี้มาสองคนก็สามีแล้ว เอากฎแห่งกรรมมาให้ เขาเขียนเองเลย ชื่อแม่วนิดาอายุ47 ปี อายุ47แล้วก็นัดออกรายการกันน่ะ นุชให้ลูกน้องพูดจาดีๆหน่อย แล้วต้องถามเขาว่า ออกเรื่องอะไรจะสังทองหรือสุวรรณธมาลี หรือจะเรื่องพระอภัยมณี ถามให้เป็นเรื่องเป็นราวด้วย ต้องถามให้มันได้เรื่องได้ราวจะไปอ๋อ ถามเหมือนกันหมดเลยมันคนละเรื่อง เดี๋ยวเสียรายการ เสียล็อก แล้วเขายินดีมาให้ด้วย ขับรถมาจากแพร่ แล้วสามีจะขับรถเองด้วย ลูกสาวมี3 คน ดีหมด สอบได้ที่หนึ่งเนี่ยสวดเนี่ยแล้วพิมพ์หนังสือแจกพวกจังหวัดแพร่มาขอกันล่ำลือกันมากมาย น้ำไม่ท่วมบ้านเขา บ้านอื่นท่วมหมดแค่คอ ก็มันที่ดินพื้นเดียวกันทำไมไม่ท่วมได้นะ มันเป็นเพราะอะไรฮะ นดต้องหาคนพิธีกรเก่งๆฮัลโหล ทำไมน้ำบ้านวนิดาไม่ท่วมเพราะเหตุใดเล่า แน่ ถามให้มันมีบทบาท ให้มันทิ้งบทบาท ถามให้มีลวดลายเสีย น้ำมาท่วมบ้านเป็นอะไรเหรอ โอ้โหเสียไปเป็นหมดเลย เขาบอกน้ำท่วมบ้านเป็นเพราะอะไร ทำไมบ้านอื่นเขาท่วมกันบ้านคุณไม่ท่วมเพราะอะไร พูดให้มันฉะฉาน เข้าใจไหม เดี๋ยวจะไม่ให้ดูประกรณ์เฉลย นะ จุลัยรัตน์เรื่องจริงที่ผ่านมาวันนี้มายืนยันเขาไปเยี่ยมลูกเขา แล้วแจกหนังสือพิมพ์แจกหนังสือสวดมนต์แจกทำให้ลูกเรียนหนังสือเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง มีแต่ลูกสาว ลูกผู้ชายไม่มี แต่ใครมีลูกผู้ชาย สั่งจองได้